สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านน้องนะจ๊ะจะมาทำคั่วไก่นะคะ คั่วไก่ก็จะมีไก่นะคะ เรามีไก่มีเนี่ยนะจ๊ะ วัตถุดิบที่เรามีอยู่นี่จ้ะ เก็บผสมเล็กผสมน้อยกันเนาะ มีมะเขือนี่จ้ะ แต่เราจะคั่วใส่พริกแกงใต้จะมีพริกแกงใต้เขาก็ อย่างหอมเลยจ้ะ เพราะว่ามันมีพริกไทยดำจ้ะ นี่จะเครื่องปรุงนะคะ ทำง่ายๆสไตล์บ้านๆนะคะ กินง่ายๆเนาะ เดี๋ยวจะให้พี่นิกรเขาลงมือทำจ้ะ เอาพริกแกงลงคั่วให้หอมก่อนนะ จ้ะ เดี๋ยวเราคั่วพริกแกงให้หอมก่อน ที่จริงผักพวกนี้เนาะ ถ้ามีนมสดใส่มันก็จะอร่อยหอมเพิ่มอีก จากคั่วหอมแล้วเดี๋ยวเอาไก่ลงเลยพี่ เดี๋ยวเครื่องแกงจะไหม้ เครื่องแกงใส่เยอะไม่ได้จ้ะ เพราะว่ามัน เผ็ด <laughs> เครื่องแกงใต้มันเผ็ดอยู่แล้วเนาะ เพื่อนข้างบ้านเขาเอามาฝากจ้ะ หอมหอมมันมีพริกไทยดำด้วย พอใส่เครื่องเทศเยอะๆ กลิ่นขมิ้น กลิ่นพริกไทยดำออกเลยเนาะ นี่คือพริกแกงใต้ขนาดแท้เลยจ้ะ เพราะเพื่อนข้างบ้านเขาคนใต้ก็ซื้อมาฝาก เดี๋ยวเราปรุงเลยเทเลยจ้า ปรุงรสจ้ะ <laughs> รสดีชูรส ถ้าใครไม่ใส่ชูรสก็ไม่ต้องใส่นะคะ น้ำตาลแล้วแต่คนชอบ ไม่ชอบหวานต้องใส่นะคะ ซอสฝาเขียว แล้วก็น้ำมันหอยขาดไม่ได้เนาะ จะใส่มะเขือลงเลยจ้ะ แล้วก็เอาถั่วฝักยาวกับบวบเนาะ นะ <laughs> มันมีเก็บมาหน่อยนึงเนี่ยจากต้น <laughs> เสียดายมันก็มาปนๆกันเนาะ บ้านน้องก็จะผัดออกมีน้ำหน่อยนะคะเพราะว่าชอบเอาคลุกข้าวกันเนาะคลุกข้าวทานกัน เอาใบมะกรูดมาลงเลยก็ได้พี่กับพริกแดงเราไม่ได้โชว์อะไรหรอกเราทำกินเองเนาะ ให้เหลือแต่ใบยี่หร่า ใบมะกรูดลงจะได้หอมๆจ้ะ ตามหลักเขาใส่ตามตอนเสร็จตอนนั้นแล้วบ้านน้องก็จะใส่ก่อนนะเนาะ <laughs> ใส่ให้มันหอมใบมะกรูดเลยจ้ะ ส่วนใหญ่ก็จะผัดก็จะใส่ตอนเขาผัดเสร็จแล้วจ้ะ ตอนมันสุกแล้วใส่ประดับให้มันสวยงาม จ้ะเดี๋ยวให้มันมะเขือสุกก่อนนะคะ นี่ยัง
ไป
พอได้อย่าคนมากเลย ผัดเราก็สุกแล้วนะคะเราจะตามด้วยใบยี่หร่าจ้ะ จะใส่ใบกะเพราก็ได้นะคะแต่พอดีมีใบยี่หร่าเราก็เลยใส่ใบยี่หร่าเพราะว่า
เพิ่มความเผ็ด
ผัดเผ็ดหรือผัดเราคั่วอย่างนี้จ้ะมันจะเข้ากับใบยี่หร่าเนาะ เอาปิดเตาเลยพี่ผักสุกแล้ว จ้ะโอเคจ้ะเอาจานมาตักค่ะ ตักเสิร์ฟเลยนะคะ เต็มกระทะเลยจ้ะ คั่วไก่แล้วก็น่าทานนะคะทานด้วยกันจ้ะ
คลิปนี้ผมก็ขอจบไปแค่นี้นะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่บ่พลาดคลิปต่อไปส่องน้องนะจ๊ะเด้อครับเด้อสวัสดีครับ
ฝากช่องน้องนะจ๊ะด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ มาทานด้วยกันจ้ะ